โอเคครับ ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างประตูเนเธอร์หรือประตูนรกนั่นเองนะครับ โอเค มาแล้ว โอเค หาบล็อกสีม่วงที่ทำลายไม่ได้นะครับ ออบดิเซียมนะครับ ออบดิเซียม ไม่รู้นะครับ ขอกล่าวชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็หาไฟแช็ก โอเค เออ เดี๋ยวก่อน โอเค มาแล้ว เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับ นี่เป็นดินแดนแห่งไฟ หรือนรกนั่นเองนะ โอเค โอเคครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกด Subscribe หรือฝากกดไลค์ หรือฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ บ๊ายบาย